ไปวัดนิพพานาราม ฝ่ายขุนนางทั้งสามก็พาสามเณรลงเรือแจวข้ามฟากมาขึ้นท่าวัดนิพพานารามตามรับสั่ง พาเณรเดินขึ้นบนตำหนักสมเด็จพระสังฆราชมี ครั้นพบแล้วต่างถวายนมัสการ พระโหราธิบดีก็ถวายลายพระหัตถ์แด่สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระสังฆราชคลี่ลายพระหัตถ์ออกอ่านดู รู้ความในพระกระแสรับสั่งนั้นแล้ว จึงสั่งให้พระครูใบดีกาไปหาตัวพระอาจารย์แก้ววัดบางลำพูบน ซึ่งเป็นเจ้าของสามเณรเดิมนั้นขึ้นมาเฝ้า ครั้นพระอาจารย์แก้วมาถึงแล้ว จึงทรงให้อ่านลายพระหัตถ์พระอาจารย์แก้วอ่านแล้วทราบว่าสมเด็จพระยุพราชนิยม ก็มีความชื่นชมอนุญาตถวายเณร ให้เป็นเณรอยู่วัดนิพพานารามต่อไป ได้รับนิสัยแต่สมเด็จพระสังฆราชด้วย แต่วันนั้นมาสามเณรโตก็อุตส่าห์ทำวัดปฏิบัติแก่สมเด็จพระสังฆราช และเข้าเรียนคัมภีร์พระปริยัติธรรม จนทราบชำนิชำนาญดี แล้วเรียนกับพระอาจารย์เสมวัดนิพพานารามอีกอาจารย์หนึ่งด้วย รับพระราชทานเรือกัญญา ต่อมาสามเณรโตได้รับนิมนต์ให้ไปเทศน์ที่วัดพระแก้ว วันนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงสดับฟังคำเทศนาอยู่ด้วย ทรงโปรดฝีปากการเทศของสามเณรโต ประกอบกับทรงทราบจากสมเด็จพระยุพราชว่า สามเณรโตเป็นพระหลานเธอ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปีติรับสามเณรโตอุปถัมภ์ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และพระราชทานเรือกลาบกัญญา หลังคากระแซงให้สามเณรโตไว้ใช้ในการบิณฑบาตไปมาในลำน้ำ เรือกาบกัญญาลำนี้ ยาวประมาณ5 วาเศษ พื้นทาสีน้ำเงิน ขอบเป็นลายกระหนก มีกระทงสำหรับนั่ง และมีช่องสำหรับสวมเสา ติดตั้งขื่อโยงสี่มุม เพื่อประกอบหลังคากระแสงตามประเพณีของราชสำนักครั้งกระนั้น จะพระราชทานแก่เจ้านายตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไปเท่านั้น หลังจากที่ได้รับเรือกราบกัญญามาสดๆร้อนๆ เศรษฐีคู่หนึ่งอยู่คลองบางกลวย จังหวัดนนทบุรี อยากได้หน้านิมนต์สามเณรโตไปเทศ แล้วก็เที่ยวคุยกับชาวบ้านว่า สามเณรโตเณรละหลวงจะต้องพายเรือกราบกัญญามาแน่ พอถึงวันแสดงธรรม สามเณรโตแจวเรือลำอื่นไปแต่ลำพัง เพราะลูกศิษย์สองคนของท่านที่พายเรือกราบกัญญานั้นชอบแย่งของที่ชาวบ้านถวาย และทะเลาะกันเกือบทุกครั้ง สามเณรโตตัดความรำคาญ
มาเทศเพียงลำพังรูปเดียว
เมื่อเจ้าภาพเห็นเรือแจวของท่านแล้ว ถึงกับหน้างุ้มไม่พอใจ ไม่สมกับศักดิ์ศรีของเศรษฐีและเณรไลหลวง จึงเอาเครื่องไทยธรรมที่เตรียมจะถวายส่วนใหญ่ซุกไว้ใต้เตียง สามเณรโตเทศเท่าไร เจ้าภาพก็ไม่ติดกัณฑ์เทศถวาย สามเณรก็เทศไปว่า ทำบุญอยากได้หน้า มักไม่ใคร่ได้บุญ ตั้งใจทำบุญแล้วไม่ทำ บุญก็ไม่ได้ วันนี้มาเทศบ้านเศรษฐี เศรษฐีได้เตรียมของถวายไว้ใต้เตียง รีบถวายซะไวๆ จะได้บุญสมดังตั้งใจ เศรษฐีเมืองนนท์ถึงยกเครื่องไทยธรรมมาถวาย